วัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเรามีพระเครื่องนะฮะหลวงปู่ศิลามาแบ่งปันตอนเช้าวันนี้พี่นะฮะของเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้เลยครับนะเย็นๆเลยนะครับ วันนี้ผมไปปิดมานะฮะน่าจะเป็นงานหน้ากากนะครับนี่น่าเป็นงานหน้ากาก นี่ครับ นี่เลยส่งมาจากนี่ฮะ ส่งมาจากชลบุรีนะครับแกะสดๆเลยนะครับนะ ถ่ายวีโออัดเช็คของเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยพี่ นะครับ ผมไปปิดมาครับเป็นงานหน้ากากทั้งหมดเลยนะพี่นะฮะเป็นงานหน้ากากทั้งหมดเลย นี่ครับ ผมขออนุญาตนะครับ เดี๋ยว ผมเรียงให้ใหม่นะครับ นี่ ผมชุดนี้ไปปิดมาครับพี่ก็ สวยนะสวยเดี๋ยวผมให้ดู Messenger นี่พี่นะ นี่ครับพี่นี่ครับ ชุดนี้เลยพี่ชุดนี้เลย นี่ครับ ทั้งหมด20 กว่าองค์นะฮะ20 กว่าองค์ได้ไหมนะฮะ ทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันพี่น้องครับนะเดี๋ยวนับดูพี่กี่องค์ นี่ฮะ3 6 9 12 3 4 15 16 7 8 9 20 20 องค์พี่นะครับ มีประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองชมพร้อมกันพี่ชายนะครับ เดี๋ยวมาลงชมมันทีองค์เลยนะเรียวๆเลยพี่นะฮะผมรีบให้เขาส่งมาให้เลยนะครับ เพราะอยากแบ่งปันพี่น้องนะฮะรายการหน้ากากนะครับขวัญใจพี่น้องท่านไหนนะฮะลองเลือกชมดูพี่ รายการหนึ่งเราเปิดมาเลยครับโอ้โหรายการนี้ฮะรายการนี้เป็นรายการที่หายากอีกหนึ่งองค์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแป๊บนะครับ นี่ฮะหรือรายการนี้พี่นะเป็นรายการ เนื้อยาวาสนานะครับ เนื้อยาวาสนานะครับรายการนี้เป็นหน้ากากเงินนะฮะ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์60มีนะเนื้อยาวาสนาหน้ากากเงินองค์นี้ผมขอที่นะครับผมขอที่700 บาทนะครับ เนื้อยาวาสนานะพี่รายการที่1นะครับนะฮะรายการที่1นะครับนี่ นะเรียงเลยนะ ผมเรียงเลยนะรายการที่1แล้วกันนะพี่นะองค์นี้นะหยิบองค์ไหนก็องค์นั้นเลยนะพี่นะ เนื้อยาวนะรายการที่1ครับ ต่อมารายการที่2ครับ เปิดมา เป็นงานหน้ากากตามที่ผม ให้พี่ดูเลยนะฮะเพราะปิดตามนี้มานะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตแกะนะฮะ นี่ฮะ นี่รายการที่2อ่ะ รายการที่2ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาชมเลขโค้ดนะพี่รายการที่2เลขโค้ดเบอร์โอ้หมายเลข6ตัวเดียวด้วยจัมโบ้ด้วยพี่ เลข6ตัวเดียวจัมโบ้ครับนะฮะรายการนี้ผมขอ700 บาทแล้วกันนะครับ จากปกติ600เลข6ตัวเดียวขอ700 บาทแล้วกันพี่ชายนะครับนี่ฮะจัมโบ้นะครับ ต่อมารายการที่3ครับ นี่เป็นพิมพ์ปลดนี่ นะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์ปลดนี่นะครับขออนุญาตแกะนะฮะ ขออนุญาตแกะนะพี่ชาย นี่ฮะ เลข code number พี่เลข code number 315ครับ เลข code number 315พี่รายการนี้ นี่ครับ นะฮะ500 บาทนะครับรายการที่3ที่เหลือราคาเดิมพี่ถ้าเลขสวยเปิดมานะฮะผมไม่ได้ถามกันเลย นะฮะผมไม่ได้ถามกันเลยพี่ก็ ปิดมาผมบอกพี่รีบส่งมาเลยนะครับ รีบส่งมาก็ออกมาออกราคาเดิมพี่นะครับราคาผมก็ได้แบ่งปันพี่น้องเนี่ย50 บาท60 70 บาทนะต่อมาพี่ นะครับ รายการนี้พี่รายการที่4ครับ เนื้อยาวาสนาครับ รายการนี้เป็นผสมเนื้อเงินด้วยนะพี่เห็นผมดูในรายการอยู่ รายการนี้เลข code number ฮะ17นะฮะ เลข code number 17เนื้อยาวาสนาพี่รายการเซอร์ไพรส์เนี่ยรายการพิเศษด้านบนนะฮะ รายการนี้รายการที่4มา700 บาทนะครับ ต่อมารายการที่5ครับ โอ้โหรายการที่5รายการที่5เป็นองค์นี้พี่ รายการที่5เลข code number ฮะ432นะครับ432รายการที่5นี่ครับ432ที่500 บาทนะครับต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6เป็นจัมโบ้นะครับ เลข346นะฮะ346พี่รายการที่6นะครับ346นะครับรายการที่6ต่อมารายการที่7ครับ โอ้โหรายการที่7นี่ รายการที่7นะครับเลข code number 327นะรายการที่7นี่ฮะ500 บาทนะครับจัมโบ้600นะครับต่อมารายการที่8ครับ รายการที่8 305ครับรายการที่8 305ครับ นะฮะ305นะฮะ500 บาทนะพี่ นะลองเลือกดูนะพี่นะชอบรายการไหนเลขไหนนะฮะ เป็นงานหน้ากากหมดเลยพี่นะครับปิดมา ต่อมาเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9ครับเปิดออกมาครับ เลขคนเบอร์234ครับรายการที่9เลขคนเบอร์234ฮะ นะฮะรายการที่9พิมพ์ปลดหนี้ฮะ234ต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาครับ เลข code number 487นะครับ487นะครับนะฮะหน้ากากทองฝาบาทในสร้างอย่างละ500องค์พี่นะสร้างน้อยนี่ครับ นี่ฮะมี2พิมพ์มีจัมโบ้กับ พิมพ์กลางนะครับนะต่อมารายการที่11ครับ ในการที่11นะครับพิมพ์ปลดหนี้เนี่ย เลข code number พี่218นะครับรายการที่11นะฮะ พิมพ์ใหญ่600พิมพ์กลาง500นะพี่นะฮะราคาเดิม เอาหลายองค์ค่อยมาว่ากันพี่จะลดให้นะครับ ต่อมาพี่รายการที่12ครับ รายการที่2เป็นพิมพ์กลางครับพิมพ์ปลดหนี้นะเลข code number พี่34นะครับรายการที่12เลข code number 34ต่อมารายการที่33ครับ รายการที่33เป็นพิมพ์ปลดหนี้พี่เลข code number 344นะฮะเลข code number 344ครับรายการที่13ต่อมารายการที่14ครับ รายการที่14ครับเป็นพิมพ์ปลดหนี้เลข code number 457นะครับ นะฮะเลข code number 457นะครับรายการที่14ต่อมารายการที่15ครับ เป็นพิมพ์ปลดหนี้เลข code number 145นะครับ145นะครับรายการที่15นะครับลองเลือกดูพี่นะแต่ไวนิดนึงนะ เพราะพิมพ์เดียวกันหมดเลยนะฮะอยู่ที่เราเลือกเลขนะครับ ต่อมารายการที่16ครับ รายการที่6เลข code number พี่ เลข code number 2แป๊บพี่335 335ครับรายการที่16นะฮะ ต่อมารายการที่16ครับ รายการที่6เลข code number 77หรือเปล่าพี่ โอ้โหเลข code number 77นะฮะ นะรายการนี้เอาไปครับ600 บาทขอเพิ่มอีก100พี่นี่ฮะขอ600 บาทนะครับรายการที่17นะฮะ ต่อมารายการที่18ครับ โอ้โหรายการที่18นี่ฮะ นะฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อรายการเนื้อ หายากด้วยนะฮะหน้ากากเงินนี่ขอ700พี่นี่ฮะขอ700นะครับไม่ต้องดูเลขแล้วกันนะได้ไหมพี่เซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์ไป นี่ครับต่อมาเป็นรายการนี้นะฮะไม่ต้องดูเลขนะผมให้เซอร์ไพรส์เลย ยังผมก็ยังไม่ดูนะ ต่อมารายการที่19เลข code number 29นะครับ19เลข code number 29พี่นะ เอาไปพี่500บาทนะครับต่อมาอันองค์สุดท้ายครับ จะดูเลขไหมพี่องค์เขียวดูเลขไหม <laughs> มาองค์สุดท้ายพี่องค์ที่20องค์ที่20เลข code number 4ฮะ4องค์ที่20เลข code number 44446นะครับรายการนี้นะองค์20นะครับ446ครับ นี่ฮะทั้งหมดก็มี20รายการนะฮะพี่ชอบถูกใจกันไหนปิดกันเข้ามาได้เลยเนอะนะครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับชอบถูกใจกันไหนอ่ะเดี๋ยวให้ดูองค์เขียวก่อนแล้วกัน องค์เขียวนะ700นะพี่นะกากเงินหายากนะครับนะสร้างน้อยนะครับนะเสิร์ฟเป็นรายการพิเศษสร้างน้อยนะ เดี๋ยวผมให้ดูเลขโค้ดโอ้โห57นะฮะเลขโค้ดเบอร์57พี่สร้างน้อยนะครับ700บาทนะครับมา วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านพี่นะ EP เช้านี้นะครับมาส่งเมื่อเย็นนี้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากขอบ ทุกท่านที่อุดหนุนด้วยนะพี่ขอบคุณมากครับ